สวัสดีค่ะสุผู้สุคนคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งๆค่ะมาพ้อกับสาวบุรีรัมย์ในเยอรมันอีกแล้วค่ะ มาค่ะมื้อนี้สาวฝนสิพา เฮ็ดเมนูอาหารฝรั่งแต่ว่ากินกับข้าวสวยจั่งซี้เลยค่ะแซ่บ กินกับข้าวสวยแซ่บ นี่ค่ะ พริกหยวกยัดไส้ค่ะ ยัดไส้หมูสับ ไปค่ะไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันค่ะเฮ็ดพริกหยวกยัดไส้ก็ต้องมาเตรียมอัน พริกหยวกเนาะค่ะ เลือกหน่วยที่มันตั้งได้ ใส่ช้อนควนไส้ออกค่ะ จากนั้นก็ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ก็สิมาหั่นหอมหัวใหญ่ค่ะ หั่นลูกเต๋าเนาะค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ เครื่องปรุง นี่ค่ะ ไข่ พริกไทยค่ะ เกลือ ปกติเขาสิใช้อัน ขนมปังเยอรมันค่ะ อันแช่น้ำเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มีใส่ข้าวสวยก็ได้ค่ะ ใส่พอประมาณสาวน้ำฝน หรือว่าใส่เกล็ดขนมปังก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมปังเยอรมันล่ะค่ะ ที่มันซื้อมาแบบมันเหลือค่ะ กินบ่หมดสาวน้ำฝนมันแห้งเนาะเอามาป่นค่ะ นี่เป็นเกล็ดขนมปังไว้ค่ะ ไว้ซะทอดนี่เอามาใส่นี่ค่ะ มาใส่ ถ้าบ่มีใส่ข้าวสวยก็ได้เด้อค่ะข้าวสวยจัก2ช้อนโต๊ะ หรือว่าเกล็ดขนมปังที่เรามาทอดใส่ทอดล่ะค่ะ หัวหอมค่ะ หัวหอมใหญ่ซอย เหลือแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งค่ะ ไว้ถ้าเฮ็ดน้ำซอสมัน พาสลีย์ค่ะ พาสลีย์ใบน้อยเนาะ แล้วก็สมุนไพรของฝรั่งค่ะ บ่มีก็บ่ใส่ก็ได้ค่ะ ออริกาโน บ่มีก็บ่ต้องใส่ค่ะ ใส่แต่พริกไทย โรสแมรี่ บ่ต้องใส่หลายค่ะ เพราะมันได้เป็นกลิ่นจักหน่อยหนึ่ง ยำค่ะ บัดนี้ สาวน้ำฝนเพิ่มพริกป่นไปหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พริกป่น 1 ช้อนเล็ก พริกปาปริก้า พริกผงปาปริก้าค่ะ เฮ็ดอาหารบ่มีหยัง บ่มีสูตรตายตัวค่ะ ปรับไปค่ะ มีหยังก็ใส่ บ่มีก็ดัดแปลงเอาค่ะ บัดนี้เรามายัดไส้ค่ะ เนี่ย ยัดไปแค่เต็ม อันนี้เป็นอัน เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่เป็นผงปรุงรสผักค่ะนี่ ผงรวมผักเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีก็ใส่อันผงปรุงรสหมูรสไก่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่มี สาวน้ำฝนสิใส่ไปประมาณนี่นะคะ เกือบเต็มช้อนโต๊ะ น้ำประมาณ 300 ml ค่ะ นี่ค่ะ หอมหัวใหญ่สับที่เหลือจากการเฮ็ดไส้เนาะ กลิ่นหอมแล้วก็ใส่น้ำที่เราละลายผงปรุงรสไว้ค่ะ ลงไป รอให้เดือดจักหน่อยค่ะ มันต้องตั้งไฟ 40 นาทีค่ะ สาวน้ำฝนว่าน้ำซอสแค่นี้บ่พอค่ะ สาวน้ำฝนขออนุญาตเติมไปอีก 500 ml ค่ะ ผงปรุงรสเพิ่มไปอีก ใบอันออริกาโน อันนี้ซอสมะเขือเทศค่ะ แบบเข้มข้นเลยค่ะ เพิ่มสีสัน มัสตาร์ดค่ะ เพิ่มรสเผ็ดจักหน่อยหนึ่งค่ะ เกลือพริกไทยเล็กน้อยค่ะ เกลือ นี่ใบพาสลีย์ค่ะ ใส่ลงไป พอเดือดแล้วก็เอาอันนี้ค่ะ ลง พริก โอ้ย พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ไฟอ่อนๆ 40 นาทีค่ะ สุกแล้วค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ สวัสดีค่ะ